วิถีปฏิบัติที่เรียบง่ายในยามเช้า ของชาวบ้านในชุมชนวัดไผ่หูช้าง อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม ที่จะลุกขึ้นมาใส่บาตรเป็นประจำ แต่สำหรับในเช้าวันนี้ นับว่าเป็นเช้าที่แสนพิเศษกว่าทุกๆวัน เพราะจะได้ร่วมกันทำบุญตักบาตรแด่พระธรรมยาตรา ที่เมตตามาโปรดถึงหน้าบ้าน ถือเป็นหนึ่งในกิจกรรมบุญที่ชุมชนแห่งนี้ได้มีส่วนร่วมเป็นประจำทุกปี สร้างความปลาบปลื้มยินดีให้แก่ชาวบ้านร้านตลาด ที่ตระเตรียมภัตตาหารมารอใส่บาตรกันเป็นจำนวนมาก เพราะจะได้ใช้โอกาสดีแบบนี้ส่งเสริมให้ลูกหลานเข้ามาเรียนรู้วัฒนธรรมชาวพุทธ ผ่านกิจกรรมในโครงการธรรมยาตรา อย่างเช่นเช้านี้ที่ได้มาทำบุญตักบาตรร่วมกัน สะท้อนให้เห็นถึงความผูกพันของผู้คนในชุมชน ที่ต้องการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา และรักษาวัฒนธรรมอันดีงามให้คงอยู่คู่ชุมชนสืบต่อไป
โอ้ยปลื้มใจมากเลยโยมได้ใส่บาตรพระเป็นหลายๆองค์อย่างนี้เยอะๆปีหนึ่งถึงจะได้ใส่บาตรพระเยอะอย่างนี้ทีไม่ต้องไปหาวัดอื่นเลยโยมดีใจมากเลย เอออยากอยากให้มาบ่อยๆอย่างน้อยให้มาปีละครั้งบ้างดีญาติโยมจะได้ทำบุญมีโอกาสใส่บาตรโยมที่ไปไหนไม่ได้เนี่ยอย่างยายเนี่ยไปไหนไม่ได้แล้วเนี่ย เอาไปไม่ไหวแล้วเนี่ยถ้ามาหน้าบ้านอย่างนี้ก็โอ้ยปลื้มมากเลย
รู้สึกดีใจมาก เห็นพระเยอะๆอะอยากจะทำบุญให้พระเยอะๆ พระมาทุกปีก็ดีใจ พอมาถึงบ้านเนี่ย นับว่าดีที่สุดเลย ไม่ต้องไม่ต้องไปเหมือนเมื่อก่อนจะต้องเดินไปหาพระที่ว่าไกลๆอ่ะ พอพระมาถึงที่นี่ก็ดีใจมากภูมิใจมาก
อ่าโยมเห็นพระมาโปรดเยอะๆโยมมีความสุขดีดีใจมากๆที่ได้ทำบุญกับพระคุณท่าน รู้สึกดีใจ ได้ทำบุญน่ะปลื้มใจมากๆอยากให้มาบ่อยๆ ญาติโยมจะได้ทำบุญกันเยอะๆพระเยอะๆเห็นแล้วปลื้มอ่ะ
การทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาเป็นหน้าที่ของชาวพุทธทุกคน ด้วยเหตุนี้โครงการธรรมยาตราเส้นทางพระผู้ปราบมารปีที่แปด จึงได้ร่วมมือกับชาวพุทธในพื้นที่ จัดกิจกรรมทอดผ้าป่าบำรุงศาสนสถานเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ซึ่งกิจกรรมนี้จะจัดขึ้นอย่างต่อเนื่องตลอดเดือนมกราคม ณ วัดประจำชุมชนที่พุทธบุตรธรรมยาตราได้จาริกไปดำเนินกิจกรรม ดังเช่นครั้งนี้ที่จัดขึ้นณวัดไผ่หูช้าง อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม พิธีทอดผ้าป่าจัดขึ้นตามระเบียบแบบแผนอันดีงามของชาวพุทธ ด้วยความร่วมมือเป็นอย่างดีจากทุกฝ่าย นำโดยท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลไผ่หูช้าง คุณวีระเปี่ยมอิน ที่ให้เกียรติเป็นประธานฝ่ายฆราวาส และได้รับเกียรติจากพระครูใบดีกาศักดากัลยาโน เจ้าอาวาสวัดไผ่หูช้าง ท่านประธานสงฆ์ ได้เมตตามาเป็นเนื้อนาบุญให้แก่สาธุชนทั้งหลาย ทุกท่านในที่นี้ล้วนปลื้มปีติใจ ที่ได้มีโอกาสมาสั่งสมบุญใหญ่ร่วมกัน และถือเป็นโอกาสดีสำหรับเยาวชนที่ได้เข้ามาสั่งสมบุญกุศล เพื่อซึมซับวัฒนธรรมชาวพุทธไว้เป็นแบบอย่างในการประพฤติปฏิบัติตาม ความร่วมมือของชุมชนวัดไผ่หูช้างทำให้กิจกรรมงานบุญสำเร็จลุล่วง ท่ามกลางความปลื้มของทุกฝ่าย ที่ได้เข้ามาสั่งสมบุญกุศลด้วยความสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ถือเป็นการสานสัมพันธ์ระหว่างบ้านวัดโรงเรียนให้มีความสมานฉันท์ เพื่อร่วมกันทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาในชุมชน ภาพที่ปรากฏ ถือเป็นต้นแบบที่ดีงามที่นำมาซึ่งความปลาบปลื้มใจในทุกครั้งที่นึกถึง เป็นกิจกรรมงานบุญที่จะยังคงอยู่ในความทรงจำ สร้างความประทับใจให้กับทุกคนไปอีกนานเท่านาน
มีการร่วมทำบุญตักบาตร ถวายสิ่งของให้แก่พระสงฆ์ถือว่าเป็นการส่งเสริม ให้พระพุทธศาสนาได้ยั่งยืนแล้วก็สืบทอดโดยให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมนะครับแล้วก็ชุมชนได้เกิดรักพระพุทธศาสนาซึ่งเป็นทางวัดธรรมกายได้มาดำเนินการเป็นแนวทางเป็นแบบอย่างให้กับชุมชน
ธรรมยาตราทั่วประเทศเนี่ยผมว่ามันเป็นการแสดงของศาสนาพุทธที่อยากแสดงให้ทั่วโลกรับรู้ว่าประเทศไทยซึ่งเป็นจุดศูนย์กลางของพระพุทธศาสนาของโลกเนี่ยเรามีความเข้มแข็งในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาไปทั่วโลกถ้าทำได้ทั่วโลกทั่วประเทศพร้อมกันเลยเนี่ยผมว่าเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมมากแล้วก็จะเป็นเกียรติประวัติของประเทศไทยที่ เราทำกิจกรรมที่ยิ่งใหญ่แบบนี้ได้ กิจกรรมดีๆที่ส่งเสริมสนับสนุนพระพุทธศาสนาแบบนี้อยากให้จัดอย่างต่อเนื่องและตลอดไป
การปลูกฝังเรื่องราวเกี่ยวกับบุญกุศล ผ่านกิจกรรมในโครงการธรรมยาตรา จะหล่อหลอมให้จิตใจของเด็กและเยาวชน รักในการทำความดี มีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งที่ระลึก และการได้ทำกิจกรรมงานบุญร่วมกับเพื่อนๆยังนำมาซึ่งความสนใจใส่ใจในการทำกิจกรรมครั้งต่อไป ในขณะที่จิตใจของเด็กได้รับการพัฒนา พระพุทธศาสนาย่อมได้รับการพัฒนาในคราวเดียวกัน นับเป็นอีกหนึ่งปีที่คณะพระธรรมยาตราได้ร่วมกับสถานศึกษาและชุมชนวัดไผ่หูช้าง ทำนุบำรุงศาสนสถานให้คงความงดงาม โดยได้ร่วมกันทำความสะอาดบริเวณวัดด้วยความกระตือรือร้น ทุกคนร่วมด้วยช่วยกันคนละไม้คนละมือ โดยไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อยและไม่หวาดหวั่นต่อแสงแดดที่ร้อนอบอ้าว เพราะมีความสุขสดชื่นที่ได้ทำในสิ่งที่ดีงามเพื่อร่วมกันทำนุบำรุงศาสนสถานให้เจริญรุ่งเรืองอย่างถาวร
กิจกรรมวันนี้เป็นกิจกรรมที่ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากที่จะทำให้นักศึกษานั้นได้เข้ามามีส่วนร่วมในการที่จะบำรุงศาสนสถาน โดยเฉพาะการให้เข้ามาร่วมกับชุมชน แล้วก็ได้มาฟังเทศน์ฟังธรรม รวมกระทั่งถึงได้มีโอกาสได้สวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร ในส่วนของการทำกิจกรรมแบบนี้ถ้าเกิดว่ามีการเผยแผ่ไปทั่ว ยิ่งมากเท่าไหร่ทั่วประเทศ ยิ่งทั่วโลกในทุกสถานที่ที่ธรรมะเข้าไปถึง มันก็จะมีเอฟเฟกต์มากขึ้น มันก็จะทำให้สังคมแวดล้อมด้วยสิ่งที่ดีงาม
การทำความสะอาดวัดนะคะ ฝึกให้เขาได้รู้ว่าสถานที่สำคัญแล้วก็ศาสนสถานเนี่ยเป็นสิ่งคู่กับชุมชน แล้วก็คู่กับโรงเรียน คือสิ่งนี้ที่โรงเรียนเราจะทำบ่อยมาก แล้วก็เด็กๆก็จะคุ้นเคยกับวัด แล้วก็การช่วยเหลือส่วนรวม แล้วก็การมีน้ำใจในการทำความสะอาดวัดเนี่ยทุกครั้งที่มีวันสำคัญของศาสนา เราก็จะให้เด็กมาทำความสะอาดทุกครั้งนะคะ อย่างเช่นการเวียนเทียนหรือการทำบุญเนี้ยอยากอยากให้มีต่อไปเรื่อยๆ เพราะว่าเป็นโครงการที่ดีนะคะ แล้วก็ฝึกให้เด็กเขาได้รู้ถึงความสำคัญของศาสนา
เราควรที่จะให้เด็กเนี่ยได้เข้าวัดตั้งแต่เด็กๆ ครูก็ต้องเป็นผู้ที่จะพาเด็กมานะคะ แต่ถ้าในวันหยุดก็เป็นหน้าที่ของผู้ปกครองนะคะ เพื่อให้เขาเนี่ยรักบุญกลัวบาป เขาก็จะจำนะคะไปตลอดชีวิต อยากจะฝากให้โครงการนี้ได้มีทุกๆปี เพราะว่าเด็กเขาอยากจะมาทุกๆปี แล้วก็ได้มีโอกาสได้มาสร้างบุญสร้างบารมีด้วยค่ะ
โอ้ครั้งนี้ประทับใจมากที่สุดเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้วเรื่องของศาลากลางน้ำ ทุนทรัพย์ปัจจัยเราก็ไม่มี แต่พอคณะสงฆ์จากวัดพระธรรมกายเข้ามาถึงปั๊บวันนั้นลุยเลยเกือบเสร็จ พอรุ่งขึ้นอีกหนึ่งวันเสร็จเรียบร้อยหมดเลย ชื่นชมมากเลยนะครับ แล้วก็ประทับใจ ก็มีความปลื้มใจอ่ะ คนชาวไผ่หูช้างก็ยังบอกเลยว่าโอ้หลวงพ่อน่าปลื้มใจนะ เขามากันเยอะแยะเลย แล้วก็มาช่วยเราจริงๆ เป็นการจุดประกายให้คนในพื้นที่เนี่ยได้ตื่นตัวนะครับ แล้วก็ได้ตระหนักถึง การที่จะได้เข้ามาช่วยกันในวัดเนี่ย เป็นเป็นเป็นมิติเป็นนิมิตหมายที่ดีเลยล่ะ
การดำเนินกิจกรรมสำเร็จได้ด้วยความสมัครสมานสามัคคีของพุทธบริษัทสี่ ที่เสียสละเวลาอุทิศแรงกายแรงใจ เข้ามาสืบสานภารกิจสำคัญในการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา ซึ่งต่อจากนี้ไป หากทุกฝ่ายในชุมชนยังคงให้ความร่วมมือและส่งเสริมการจัดกิจกรรมเช่นนี้อย่างต่อเนื่อง ชุมชนพุทธของชาวไทยย่อมยืนหยัดอย่างเข้มแข็ง โดยมีวัดเป็นต้นแหล่งในการสั่งสมบุญสร้างความดี และยึดเหนี่ยวจิตใจให้ตั้งมั่นอยู่ในศีลธรรม ซึ่งจะเป็นแนวทางสำคัญให้อนุชนรุ่นหลังได้ดำเนินรอยตามแบบอย่างของความดีงามได้อย่างถูกต้องและยั่งยืนสืบต่อไป